แมนยูกู่ไม่กลับอโมริมยอมรับสภาพ ต้องคิดถึงเรื่องหนีตกชั้นแล้ว หลังแพ้นิวคาสเซิลคาบ้าน จมที่ 14 พรีเมียร์ลีก รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีก อังกฤษนัดส่งท้ายปี 2024 แพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบหมดสภาพ 0-2 ทำให้ปีศาจแดงแพ้ในลีก 3 นัดติดต่อกัน โดยที่ยิงประตูไม่ได้เลย เสียไปถึง 7 ลูกจบเกมนี้แมนยูแข่งไปแล้ว 19 นัด มี 22 คะแนนเท่าเดิม ยังอยู่อันดับ 14 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกต่อไปอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่ 7 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะในลีก 4 นัดติดต่อกันแบบไม่เสียประตู เก็บเพิ่มเป็น 32 คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ด้าน รูเบน อโมริม ยอมรับสภาพว่าตอนนี้แมนยูอาจต้องคิดถึงเรื่องการดิ้นรนหนีตกชั้นแล้ว เมื่อดูจากอันดับและแต้มบนตารางคะแนน ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ และเราต้องชัดเจนกับแฟนบอลของเรา เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ฤดูกาลนี้จะยากสำหรับทุกคนจริง ๆ มันสามารถทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและเราต้องสู้ มันเป็นความผิดของผมด้วย ทีมยังไม่ดีขึ้น ช่วงนี้เราเสียศูนย์ไปหน่อย และก็รู้สึกอายอยู่บ้างที่เป็นโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพาทีมแพ้ไปหลายเกม ผมคิดว่าผู้คนเบื่อหน่ายกับข้อแก้ตัวที่สโมสรแห่งนี้ สโมสรแห่งนี้จำเป็นต้องถูกปลุกให้ตื่น